ไม่ทราบว่ามีใครมีบ้างไหมคะ แบงค์หกสิบบาท รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช แบงค์หกสิบนะคะ ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มีได้มาใบหนึ่งนะคะ เป็นที่ระลึก มีคนให้มาค่ะ มีคนให้มา เขาทำงานอยู่ในพระราชวังนะคะ เขาให้มาค่ะ คุณลุงเทศกิจให้มา ลุงเทศกิจไม่ได้ทำงานในวังหรอกค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นป้าของเขาทำงานในวัง เขาก็เลยได้มา เขาก็เลยได้มาค่ะ เขาให้มาวันขึ้นบ้านใหม่ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ เก็บไว้เอามาด้วย เอามาจากเมืองไทยด้วยนะคะ นะคะ ด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ แบงค์หกสิบค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ ข้างในนู้นเหรอ อ๋อไม่ใช่หลังนี้ใช่ไหม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
เราได้มาเราก็โชคดีมากเลยค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ
บ้านพี่บี้กันนะครับผม
ขอให้ผู้คนประสบโชคดี เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวไกลบ้านด้วยนะคะทุกคน
บ้านพี่บี้ยาวมาก
ครัวใกล้บ้านก็จะ ไปเยี่ยมเยือนเพื่อนให้ ถึงทุกๆคนนะคะ ถ้าคนไหนไปไม่ถึงก็รอก่อนนะคะ
ยังไม่เสร็จ เมื่อก่อนมันเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมมัน อันนี้มันทับอะ